เข็มขัดนะครับระวังศีรษะกระแทกไม่กอดไม่เหวี่ยงออกอาวุธด้วยสันหมัดเป็นส่วนปะทะเป้าหมายไม่ตบไม่เหวี่ยงกลับห้ามหันหลังไม่ต่อยท้ายทอยนะครับชกให้เต็มที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาไม่ทำผิดกฎกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับไปแยกเข้ามุม เข้ามุม
อ่ะต้องขอบคุณ จี เอส Battery ครับแบตพลังอึดครับขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพลัสครับขอบคุณแอปพลิเคชันสินเชื่อ Money Thunder เบอร์ดี้แบล็กโลชูกาขอบคุณ จี เอส Battery อึดทนมีพลังครับคุณสมจิตครับ
มาแล้วครับยกแรกครับเอนัน IROBOY ครับเดินเข้าหาเอาแล้วครับแม่แลกหมัดหนึ่งสองแล้วครับ
เยี่ยมมากออกเลย ไม่กอดไม่กอด
ดูครับดูครับอย่างนี้ยังไงครับสั้นกับยาวจังหวะฝีมือจะเป็นยังไงแม่บล็อกดีครับ
ต้องบอกว่าอุณหภูมิหัวใจของผู้บรรยายก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเจอน้องๆทั้งสองคนครับ
ครับ
นี่คือแบบอย่างที่ดีของเยาวชนครับ อายุอานามก็ยังน้อยนะครับเป็นศิลปินเป็นดาราให้ความสำคัญคำว่ากับคำว่ามวยครับคุณสมจิตครับ
ครับโดยเฉพาะการชกวันนี้เป็น sport entertainment ครับ
อ่า ครับ
ชกจริงเจ็บจริงครับ
ออกไปเข้าไป
ดูวิธีการแก้เกมครับทั้งคู่ออกหมัดได้อย่างสวยงามครับนี่ฮะมีหมัดฮุกหมัดขว้าง หมัด cross นี่ฮะอาจจะดูนี่ฮะมีชกลำตัวได้ด้วยโอ้ถือ
ชกดีน้องดีมากยกไป
อ่ะ
ว่าการฝึกฝนมาดีครับ
วัดอยู่ที่อุณหภูมิหัวใจการครองสติแล้วครับบนเวทีครับ โอ้ยพุ่งเข้าหาครับทางด้านของเอนัน IROBOY ต้องระวังครับ
ที่
หมัดที่ออกไปนี่ต้องออกจากหัวไหล่โดนสันกำปั้นนะครับคุณสันจิตครับ
ที่สำคัญครับนอกจากจะชกแล้วต้องป้องกันตัวเองได้ดีด้วย
ไม่คีบไม่คีบ
ครับ
ฮะไม่ว่าจะเป็นการบล็อกการดึงหลบเนี่ยสำคัญที่สุดครับ
ครับ
ไม่ไม่คีบคอนะอย่าคีบคอนะเอามา
เหมือนกับการสาดน้ำใส่กันครับต่างคนต่างสาดก็จะเปียกทั้งคู่ฮะ
เอาละครับเปียกมากเปียกน้อยครับใครจะเข้าเป้ามากที่สุด แม่พุ่งเข้าใส่ครับ เอาครับสวนแล้วครับทางด้านของลำเพลิน
เยี่ยมมากน้องออกอีกออกอีก
วงศกร
แม่วันนี้ตั้งหลักจังหวะฝีมือครับแม่ครับทิ่มขวายังไม่โดนครับ โอ้โหแม่ โอ้เอาละครับสนุกครับอุณหภูมิอย่างนี้ยกแรกขนาดนี้ครับพี่นก
เป็นไปตามธรรมชาติครับเอนันนั้นต้องตั้งสติดีๆครับอย่าใช้พลังอย่างเดียวครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่ไม่เข้าเป้าก็ไม่มีแต้มนะครับคุณสมจิต
ครับนี่นะฮะ
โอ้โหดูบรรยากาศด้านล่างขอบเวทีครับ
การชกนี่ต้องบอกว่าทั้งคู่ก็แก้เกมกันบนเวทีครับคนหนึ่งยาวคนหนึ่งสั้นคนหนึ่งก็
โอ้โห
ออกอีกน้องออกอีก
เข้าหา แต่ที่สำคัญครับออกหมัดนี่ออกสุดไหลหรือเปล่านี่ฮะต้องระวังครับแม่ดีทั้งคู่ครับดีฮะโอ้ออกซ้ายขวาครับมึงทีกูทีครับภาษามวย
เอาครับ ลำเพลินนั้นมีซ้ายกระแทกนะครับแล้วค่อยเติมขวาขณะที่เอนัน IROBOY นั้นน่ะรัวๆแบบมาแบบไร้ทิศทางอ่ะโดนทิมหนึ่งสองตัดลำตัวครับ
เยี่ยมมากน้องเยี่ยมมากดีมาก
แต่ต้องระวังลูกคอร์สลูกขว้างนะครับแม่แกใส่ยับเลยครับคุณสมจิตครับเอนัน
ได้ ได้คนละอย่างครับดีคนละอย่างครับคนหนึ่งจังหวะฝีมือคนหนึ่งเดินบู๊เข้าไป
ต่อไปน้องดีมากเยี่ยมมากทั้งคู่
นี่แหละอย่างที่ผมเรียนไปครับว่าคือการป้องกันตัวนี่สำคัญฮะต่อยได้ก็จริงอยู่แต่ต้องป้องกันตัวให้ดี
อ่าครับลุกได้รับก็ต้องเก่งนะครับ
โอ้นี่จากกระดูกมวยไทยฮะกระดูกมวยไทยล้วนๆครับสำหรับ
ต่างคน
ลำเพลินวงศกรครับ
เลือกจิ้มมาเลยครับทางด้านของลำเพลิน
เยี่ยมมากน้องออกอีกแล้วทั้งคู่
แม่ เพลงดังกับโลกซึมเราแล้วครับแต่ว่าวันนี้แม่ไม่มีซึมครับดูฮะแม่หลบหลีกสายตาใช้ได้ครับ
ออกเยอะออกเป็นชุดน้องออกเป็นชุดทั้งคู่
แรงไม่ตกครับทางด้านของเอนันนี่จากเด็กไม่เคยเล่นกีฬานะครับ
สิบวิสิบวิ
เป็นแรปเปอร์ระดับแถวหน้าแล้วตอนนี้ อ่าครับอยากพิสูจน์ตัวเองครับ วันนี้จะทำได้ดีหรือเปล่าครับช่วงปลายยกแรก
โอ้โหพักกันครู่เดียวครับแม่
อ้าวละครับ
ให้นักมวยพักกันแป๊บหนึ่งนะฮะดู
อึกกระทึกคึกโครมครับบรรยากาศสดๆขนาดนี้ครับ
ก็ต้องบอกครับว่ายกแรกนี่ มุมขาวนี่ปรีเข้าหานะครับแต่ว่าจังหวะฝีมือนี่น่าจะเป็นของลำเพลินนะครับนี่ฮะมีการยืดหมัดยาวๆบล็อกป้องกันตัวใช้ได้ครับทั้งคู่ครับ
ก็ต้องชื่นชมทางด้านของน้องเอนันด้วยนะครับถือว่าครั้งแรกบนสังเวียนเลือดได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับคุณสุจิตครับ
โอ้โห
พยายามเปิดเกมใส่ทางด้านของลำเพลินนะครับดูครับ
ครับนี่เพิ่งยกแรกครับก็ยังมีต่อยติดกาดกันบ้างครับแต่ยังโดนหน้าจังๆนี่ยังไม่เห็นฮะ
อ่า อ่าครับ
แต่ต้องชื่นชมว่าขยันออกหมัดทั้งคู่ครับนี่ครับสาวหนึ่งสอง
อ่า
ยาวๆทั้งคู่ครับนี่ฮะ โอ้มวยถือว่ามวยทันกันครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าเดลาฮูย่ากับเบนนี่ปาเกียว
เอาละครับใหม่ก็แต่ว่ามีความมุ่งมั่นนะครับทางด้านของเอนัน
ครับ
IROBOY นะครับ ลำ
ผม
ลำเพลินอย่าหมดก็แล้วกันครับแม่ดูลีลาหัวหน้าทีมของแว็กครับคุณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตามาม่าครับมาม่าอร่อยยาสีฟันซอออริจินอลครับขอบคุณรถจักรยานยนต์ฮอนด้า มิวออฟอร์ซ่าสามห้าศูนย์ขอบคุณ จี เอส แบตเตอรี่ครับอึด
ไม่ฟาวนะทั้งคู่
ทนมีพลังครับคุณสมจิตครับ
มาแล้วครับยกนี้แก้เกมมาเรียบร้อยครับ
ไม่กอดไม่กอด
IROBOY ยกกาดสูงเดี๋ยวก็หา นะครับขณะนั้นก็
ไม่ดันไม่ผลักนะทั้งคู่
นี่ครับลำเพลินเล่นยาวๆครับยาวกว่าครับดูฮะ โอ้ยลูกนี้เหลี่ยมมวยไทยฮะกระชากคอตีเข่า
ขอโทษเลยครับ
แม่
ลำเพลินยกมือขอโทษเลยครับแม่ไปดึงเหลี่ยม
จังหวะมัน
ดึงเหลี่ยมตีเข่านี่ไม่ได้เลยครับ
จังหวะมันได้จังหวะมันได้
ขอไม่เหวี่ยงหรือเปล่านะไม่เหวี่ยงนะไม่ฟาวนะทั้งคู่นะไม่
หรือว่าบัวขาวเข้าไปสอนเมื่อกี้
แม่
เหวี่ยงนะ
นี่มันลูกบัวขาวลูกเนี้ย
อ้าวครับ
บอก
อ่ะขอโทษขอโพยครับนี่คือสปิริตของนักกีฬาครับ sport entertainment อยู่แล้วครับ
นั่นแหละครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ
ไม่ทุบเด้อดันอย่าทุบ
แต่ว่าใส่กันสนุกนะครับมวยคู่นี้เอาครับ
แน่นอนครับดูครับมาแล้วครับ
ไม่ถอดด้ามคุณสมจิตไม่ถอดด้ามเอา
ไม่เหวี่ยงทั้งคู่
เอาแล้วครับ
มาสิมาสิ
แกทีฉันทีครับหมัดใครจะหนักหมัด
เออ
อย่าเหวี่ยง
ใครจะเข้าเป้าครับดูครับนี่ฮะ
แม่
สันมาตรงๆสันมาตรงๆ
เอนัน IROBOY นั้นเหมือนกับ จี เอส แบตเตอรี่อยู่แล้วครับ
เป็นยังไงฮะ
อึดทนมีพลังต่อยมาเถอะมาต่อยมาผมทนได้เอาบวกขอทีเดียว
โอ้
เยี่ยมมากน้องดีมาก
หนักๆขอทีเดียวหนักๆหมัดเดียว
ว่า จะต่อยโดนหรือไม่
เออโดนไม่โดนโดนไม่โดน
ต้องให้ ลำเพลินต้องให้คำตอบครับนี่ฮะตัวสายตาหลบหลีกใช้ได้ครับนี่
อ้าว อ่า
เหยียบซ้ายไปเรื่อยทิ่มขวาเพิ่มก็จิ้มขวาไป
อ่าชนอย่างเดียวแม่สามารถชอบใจสามารถบอกดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเอาไอใช่แล้วลูกพี่ผมสามารถไอใช่แล้ว
เอาทั้งคู่ครับทั้งมุมดำและมุมขาวครับตอนนี้เชียร์กันเออกระทึกคึกโครมครับ
เข้าไป
ห้องส่งนี่หลังคากระเพื่อมมาแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
ไม่ได้หยุดหายใจกันแล้วครับเอาละครับแก้เกมไปครับโอ้โหลูกนี้จิ้มขวา ลำเพลินวงศกรครับหมัดหมอลำหรือว่าหมัดแรปเปอร์
เอาครับ
เอาไว้ไปดีมากน้อง
ต่อยให้เป็นแรปนะครับโอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
ลุ้นลูกเหวี่ยงครับลุ้นลูกเหวี่ยงของเอนันครับเหวี่ยงเอาโดนเหวี่ยงให้โดนเอนันเหวี่ยงให้โดนครับเอาครับว่ายน้ำใส่กันแล้วครับคุณสมจิต
เอาแล้วครับสาดน้ำใส่กันแล้วครับโอ้ยนี่ครับ โอ้ยครับลุ้นระทึกเรียกว่าลุ้นระทึกครับ ยังไหวยังต่อครับ นี่ฮะโอ้ยเวียงระวังครับ
นี่ครับภาษาโคราชหมัดขว้างควายคุณสมจิตหมัดขว้างควาย
ใช่หมัดมาจากโคราชครับหมัดขว้างควายครับนี่เวียงมาจาก โคราชมาถึงกรุงเทพนะครับต้องระวังครับโอ้ยนี่จิ้มขวาไปทีนึงลำเพลินวงศกร โอ้ยนี่ครับหลักต้องดีครับหลักต้องดีป้องกันตัวดีโอ้ยทางขวาคนละขวาครับตอนนี้
อ้าวครับอุตลุดโพนัวโพ
เต๋าเศรษฐพงศ์
ทีมแบ็กสะใจครับ
โอ้ยชอบครับเต๋าเศรษฐพงศ์ นี่ครับ โอ้โหหลบหลีกสวยครับมาจิ้มขวาจิ้มขวาจิ้มสองโอ้โหแม่เหลือเชื่อครับเหลือเชื่อครับครั้งแรกครับ
แม่เอนันนี่ก็สู้จริงๆครับเด็กคนนี้
โอ้โหครับ
ต้องยอมรับหัวใจนะครับต่อยมวยครั้งแรกครับไม่เคยเล่นกีฬานะครับ
นี่ฮะ
จากเด็กที่ เป็นคนสุขภาพไม่ดีครับคุณสมจิตครับ
ครับแต่เล่นกีฬาจนสุขภาพแข็งแรงครับตอนนี้
โอ้โห นี่ครับ ต้องเอาเป็นแบบอย่างเลยครับนี่ครับนอกจากแรปจะมันแล้วแม่หัวใจยังสุดยอดครับเด็กคนนี้ครับเอนัน
โอ้โห แต่ยกนี้จะบอกว่าลำเพลินฉายครับลำเพลินฉายคอนเสิร์ตครับวันนี้ แม่เอาละครับ ท้ายปลายยกครับยังไงครับยังไงครับ คนละขวาอีกทีหนึ่ง แม่ทั้งคู่โอ้มีเย็บซ้ายดักไว้ฮะลำเพลินโอ้เย็บแม่นด้วยโอ้โหยกที่สอง
อ้าว
แม
ชมกันไป่ยาวๆครับชมกันไปยาวๆสุดมันครับ
ต้องบอก ต้องบอกว่า
แม่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆหน้าจอวอล์กพอยต์มีความสุขครับคุณ
ยกนี้ต้องบอกว่าโอ้โหครับนี่ครับความยาวเนี่ยของลำเพลินนี่ครับจิ้มขวานี่ชัดเจนนะลูกนี้ ในขณะเดียวกันก็ IROBOY นี่จะมีหมัด เอาเฮดซะมากกว่าครับไม่ถึงครับนี่ฮะ หลักที่สำคัญครับในการชกเนี่ยเมื่อชกวืดเสร็จปุ๊บพอหลักไม่ดีเนี่ยก็จะเซครับพี่นก
ครับเอาแต่ว่าเรี่ยวแรงพละกำลังของน้องเอนัน
นะ
IROBOY นี่ไม่มีตกเลยนะครับเด็กคนนี้ครับครั้งแรกในชีวิตได้ขนาดนี้ต้องชื่นชมกันแล้วครับ
ครับ
พร้อมที่จะสู้นะครับดูครับโดนเหมือนกันนะครับทางด้านของลำเพลินวงศกรครับไม่ใช่ไม่โดนครับคุณสมจิตครับนี่ครับ
ครับ
หน้าแหงนหน้าหงายครับแต่ว่านานๆโดนทีนะครับ
ครับแต่หมัดตรงนี่ฮะโอ้โหอัปคัตลูกนี้สวยครับลูกนี้การอัปคัตนี่ถือว่าเป็นการเรียนมาอย่างเยี่ยมนะฮะ
ครับ
กล้าเล่นอัปคัตนะฮะ
โอ้โหดูบรรยากาศครับกองเชียร์แม่
ไปชมกันเลยครับยกที่สามครับ
เอาครับกลับมาลุ้นกันต่อครับขอบคุณอุปกรณ์ชกมวยและก็กีฬาแฟร์เทคนะครับขอบคุณเวทีมวยทวินสเปเชียลคุณณรงค์ว่องประเสริฐการก็มานั่งชมอยู่ด้วยครับวันนี้
เต็มที่นะยกสุดท้ายนะ
โรงพยาบาลจากโรงพยาบาลเปาโลรังสิตครับคุณสมจิตครับ
ทั้งคู่นะไม่ฟาวไม่เกเรนะเต็มที่นะครับ
แม่กอง
แล้วก็สำคัญอย่าลืมนะครับ จี เอส แบตเตอรี่ครับอึดทนมีพลังเหมือน เอนัน IROBOY เลยครับ
<laughs> อ้าวมาดูครับอึดทนแล้วจะสู้ไหวหรือเปล่าครับมาดูยกที่สามยกสุดท้าย ก่อนออกจากมุมนี่ลำเพลินนี่โอ้โหครับก้มกราบมุมเหมือนนักมวยไทยครับนี่ฮะจังหวะฝีมือใช้สายตาแบบมวยไทยครับโอ้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ
เอาครับ เอาครับลูกเคลี้ยงลูกขว้างหมัดคลอดนี่แหละครับน่ากลัวครับ ลำเพลินเองก็จะหยุดไม่ได้เหมือนกันนะครับยังประมาทไม่ได้ครับยังไม่สิ้นเสียงระฆังอะไรก็เป็นไปได้หมดครับคุณสมจิตครับ
ครับหมัดแคบกับหมัดขว้างนี่แหละครับใครจะเป็นเข้าเป้าครับต้องดูครับยกสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ใครจะมีเรี่ยวแรงเหลืออีกนิดเดียวมีเท่าไรก็ใส่กันให้หมดครับทั้งคู่ครับ
นี่ครับสมกับเป็น sport entertainment นะครับ มวยราราชกจริงเจ็บจริงนะครับ
โอ้โหลูกนี้ฉากหลบสวยครับโอ้ทิ่มขวาอีกทีนึงติดการเอนั้นไป
ขอหมัดเดียวคุณสมจิตภาษาโคราชขอหมัดเดียว
<laughs> หงายเงือบไม่มีหงายครับเพราะว่าแม่
อ้าวโดนไม่โดนโดนไม่โดน
จะถามว่าจะโดนหรือไม่โดนนี่ครับดูสายตา
แม่ คุณคุณแม่คุณแม่ปล่อยของแล้วคุณแม่ไหว้พระแล้วเอาเอามามา
ดูสายตา โอ้ย
ขอทีเดียวเอนันหมัดเดียวโอ้โหแฟนๆนี่กรี๊ดสลบครับไม่มีใครนั่งแล้วนะครับ
เอาละครับ <laughs> ช่วงท้ายปลายยกครับยืนยืนแล้วครับนั่งไม่ได้แล้วครับยืนแล้วครับโอ้เอ้าบอกแล้วต่อยได้ไหมเอนั้นต่อยได้ไหมมา เอ็ดกรรมการวัชรินทร์แยกออกมากลางเวที
เอาครับ ยอดเยี่ยมจากลุมพินีครับกรรมการวัชรินทร์
โอ้แย็บสวยแย็บสวย
นี่ครับ อ้าว
แย็บสวยโอ้ยหนึ่งสองแม่ ลูกนี้เป็นมวยเอาเอาติดมุมครับ
อย่าหมดนะอย่าหมดนะอย่าล้มจับนะ ลำเพลินวงศกรอย่าเป็นลมกันแล้วกัน
สามารถบอกเดิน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 มาอย่างนั้น
เออ
ลำเพลินก็ลำเพลินไปเรื่อยๆครับนี่ครับ ห่อหมกห่วงเอาไปฝากป้าป้าครับวันนี้
เอาเอาตุยท้องไปเรื่อยตัดลำตัวไปเรื่อยครับ ว่าสีหน้าแววตา กำลังใจข้างสังเวียนยังวิตกอยู่นะครับยังไม่สิ้นเสียงระฆังครับ
โอ้โหแย็บสวยครับดูการ footwork ออกมาของลำเพลินครับ นี่ครับดักแย็บหน้าสวยครับนี่ครับ นี่ครับสำคัญครับหมัดแย็บครับแม่พอเผลอก็จิ้มขวาโอ้โห โอ้ครับลำเพลินวันนี้ ซ้อมยังไงต่อยอย่างนั้นจริงๆฮะ
อาศัยลูกยาวๆนะครับทางด้านของเอนันนั้นพยายามจะล้วงลำตัวตัดสีข้างนะครับ ต่อยโคหัวใจครับให้ขาตายครับอ่าครับอีกนิดเดียวแลกมาชุดหนึ่งแลกมาชุดหนึ่งเอาดันต่อยแล้วครับลำเพลินเอา
ที่สำคัญครับ ต่อย แม่นต่อยตรงต่อย แคบเนี่ยครับสำคัญทั้งคู่โอ้โหนี่ครับแย็บโอ้โหหนึ่งสองรัวโอ้ยสายตาดีฮะ มาแล้วครับ
โอ้โหดูครับ
ไม่หัวใจไม่ยอมแพ้ครับเอนันเอนัน
เอาครับ ไม่มีเกียร์ถอยหลังครับต่างคนต่างแลกครับ
โอ้ย
โอ้ใส่กันพันละวันพนวงพัวพันไปหมดแล้ว
สุดๆครับคู่นี้สุดๆครับ
เอามาดิมาดิคุณสมจิตมาดิ
แกจะไปทางไหนแกจะทำอะไรนี่ครับ
เอา ไปไหนไปด้วยครับตามเป็นเงาปีศาจแล้วครับทางด้านของเอนัน IROBOY เอาละครับเดินเดินอีก
สูด
อีกนิดเดียว
สูดออกซิเจนเข้าสู่ปอด
เอามาดิ แม่ลำลำเพลินวงศกรก็ทำท่าจะหมดแก๊สเหมือนกันนะครับ
อ่ะยี่สิบ
ทำท่าจะหมดแก๊สเหมือนกัน
สิบวินาทีสุดท้ายครับโอ้โหนี่ฮะลำเพลินลำเพลินโอ้โหทิ่มขวาแล้วเกาะโอ้โหครับสมาธิสุดยอดครับ
โอ้แล้วดูภาพสุดท้ายครับภาพสุดท้ายแม่หอมแก้มกันเลยครับ
นี่คือ นี่คือ นี่คือ
หอมแก้มกันเลยครับ
ไม่ได้อยู่ในกติกาการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นครับ
โอ้โห
แต่อยู่ด้วยหัวใจของนักชกทั้งคู่ครับ
แม่ชนะใจตัวเองแล้วล่ะครับทั้งคู่ครับโดยเฉพาะเอ็น IROBOY ครับ แกสะใจครับพลังยังเหลือนะครับคุณสมจิตครับดูครับ
ครับ
ยังยิ้มร่าอยู่เลยครับ
ถึงยังไงก็แล้วแต่ครับนี่คือภาพบรรยากาศที่ทุกคนเอาหัวใจขึ้นมาสู่สังเวียน Ten Fight Ten Season สาม
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
พร้อม สู้นี่ฮะ
นี่ครับสปิริตของทั้งคู่ครับ
หัวใจ หัวใจครับ แม่มนัสบุญจำนงครับเป็นคนเทรนให้กับลำเพลินวงศกรเอาละครับเป้งยกแรกครับมาแบบนี้ครับความยาวนี่ต้องบอกว่าจังหวะจะโคลนนี่ต้องให้ลำเพลินวงศกรครับแต่ความอึดนี่ต้องให้ครับ IROBOY ครับ
ไม่มีหมดพลังเลยครับทางด้านน้องเอนัน IROBOY นะครับ
ครับ
ต่อยมันจริงๆครับเข้าไม่เข้าไม่รู้ครับหัวใจสู้แหลกครับดูครับนี่ครับ
ที่สำคัญคือหมัดที่เข้าเป้าหมัดที่แม่นยำนี่นะครับจะเห็นได้ชัดว่าใครเข้าเป้ากว่ากันนะฮะแต่หัวใจในหน้ากราบทั้งคู่ครับเพราะว่าโอ้สู้กันด้วยหัวใจจริงๆวันนี้
ครับ นี่ครับ
นะฮะ
Ten Fight Ten Sport Entertainment นะครับเรื่องของเกมการต่อสู้ถูกต้องตามวิธีครับคุณสมจิตครับอ่า
โอ้โห หมัด หมัด หมัดนี้ท่านได้แต่ใดมาครับโอ้โหลำเพลินวงศกรหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อยาวๆดูฮะโอ้โหนี่หัวใจดูฮะสู้ครับลุยฮะสั้นกว่าแต่ลุยครับโอ้ยจังหวะสองลูกนี้ทิ่มขวาของลำเพลินวงศกรบอกโอ้โหลูกนี้บอกว่าหอมหวกเอาไปฝากป้า นี่ฮะ
อืมจิ้มเข้าไปเต็มๆครับขณะที่เอนันนั้นพยายามจะตัดลำตัวนะครับ
พอต่อยไปต่อย โจอี้บอกว่าฉันจะเป่าคาถา สุดๆจริงๆครับ
กลับสู่ ten Fight ten Presented by จี เอส Battery ซีซั่นที่ สาม นะครับ ตอนนี้ผลการตัดสินอยู่ในมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากชกกันมาแล้วเจ็บจริงนะฮะสามยกครับ ผลการตัดสินนะครับ คณะกรรมการทั้ง สาม ท่านครับ ให้คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ คณะกรรมการคนที่หนึ่งครับ ให้ผู้ชนะชนะไปด้วยคะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด ครับ คณะกรรมการคนที่สองครับ ให้ผู้ชนะชนะไปด้วยคะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด ครับ และคณะกรรมการคนที่สามครับ ให้ผู้ชนะชนะไปด้วยคะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด เช่นเดียวกันครับ และผู้ที่กำชัยชนะในวันนี้คือ เต็มที่ทั้งคู่ครับ ผู้ชนะในวันนี้ครับลำเพลินวงศกร ชัยชนะเป็นของทีมแบล็คครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ แต้มนี้เป็นของทีมได้สำเร็จแล้วครับจากประสบการณ์นะครับในการชกมวย สรุปครับผู้ชนะในวันนี้ครับลำเพลินวงศกร กองเชียร์เฮให้ลั่นเลยนะตอนนี้ แต่ก็ต้องบอกว่า IROBOY ก็สุดยอดครับนี่คือไฟต์แรกของเขานะครับเอาขอเสียงปรบมือกับ IROBOY ด้วยครับ เราได้เห็นการเสียสละครับเราได้เห็นน้ำใจนักกีฬาของทั้งคู่ครับ แต่วันนี้ชัยชนะเป็นของลำเพลินครับผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่านะฮะ ขอเรียนเชิญครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการผลิตบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนครับคุณชยันจันทวงศาธรนะครับเป็นผู้มอบเข็มขัดให้กับผู้ชนะครับลำเพลินวงศกร และนี่คือรางวัลของผู้ชนะครับ และแน่นอนครับเงินรางวัลอีก หนึ่งแสน บาทจาก จี เอส Battery ขอแสดงความยินดีด้วยอีกหนึ่งครั้งนะครับ และเรียนเชิญพี่แก้วของเรานะครับที่รู้จักกันดีนะครับมอบเข็มขัดให้กับรองแชมป์ของเรานะครับ IROBOY ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ครับและผมเชื่อใจว่าทุกคนจะภูมิใจในตัวคุณนะครับและแน่นอนมีเงินรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทจาก จี เอส Battery เช่นเดียวกันครับ ต้องบอกว่ามวยคู่นี้นะครับต่อยกันอย่าง